ใครโทรมาเวลานี้ฟ้า สวัสดีครับ เย่ฉิงนายหายหน้าหายตาไปหลายวันแล้วนะ ตั้งแต่ที่งานตลาดสาธารณะ ฉันก็ไม่ได้เจอหน้านายอีกเลย แถมหัวหน้ายังบอกอีกว่านายตัดสินใจไปทำงานให้พวกสาบานโลหิตคนเดียวอีก กล้าดียังไง ขอโทษด้วยนะครับคุณลุง ผมต้องการใช้เงินอย่างเร่งด่วนนะครับ ถ้างั้นนายยังเป็นนักเก็บซากอยู่ไหม ตอนนี้นายยังเด็กอยู่และมีประสบการณ์ไม่มาก ฉันกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของนาย แต่เมื่อนายได้งานใหม่แล้วก็ระวังตัวให้มากๆก็แล้วกัน น้องสาวยังต้องหวังพึ่งนายอีกในอนาคต เข้าใจไหม เข้าใจแล้วครับ คุณลุง เข้าใจแล้วครับ เอ๊ะ เงินเข้า 2.4 ล้าน จากลี่สิงหรานสินนะ สมแล้วที่เป็นลูกคุณหนู ฉันขายของทั้งหมดภายใต้ชื่อของฉันแล้ว ได้เงินมากมาย เลขศูนย์โคตรเยอะ เราเองก็ขายของที่ได้มาจากการสำรวจครั้งล่าสุด ภายใต้ชื่อของลี่ชิงหราน คงไม่มีใครสงสัยในแหล่งที่มาหรอก เพราะว่าเธอเป็นคนดังพอตัว เหตุการณ์เมื่อคืน โห นี่นายไปเอาอาวุธพวกนี้มาจากที่ไหนกันนะ แค่ไปสำรวจในหุบเหวเพื่อเก็บซาก แต่สุดท้ายก็ได้ของพวกนี้กลับมานะ ฮะ บอกความจริงมาเดี๋ยวนี้ บอกมาตรงๆเถอะ ก็ฉันไม่สามารถใช้ของพวกนี้ได้ ของพวกนี้เลยไม่ต่างจากขยะหรอกนะ นี่นายยังเลเวล1อยู่อีกงั้นเหรอ เหลือเชื่อเลยแฮะ แต่ว่านายดูแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมอีกนะ ฮ่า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 คงเป็นเพราะร่างกายที่โตขึ้นละมั้ง ทำไมอาชีพนักเก็บซากถึงไม่ถูกเพิ่มในรายชื่ออาชีพพิเศษกันนะ อาชีพที่อัพเลเวลไม่ได้ แต่มีวิธีเพิ่มความแข็งแกร่งทางอื่นด้วยอย่างนั้นเหรอ มันคงจะเป็นเพราะชื่อของอาชีพก็ได้มั้ง เพราะฟังดูแล้วเหมือนเป็นแค่คนที่คอยเก็บของเหมือนเดิมนั่นแหละ โอ้จริงด้วยสิ นายอยากจะเข้ารับการสอบเป็น hunter อย่างเป็นทางการไหม นายจะได้ขายของได้อย่างถูกกฎหมายยังไงล่ะ ถ้าฉันได้ใบอนุญาต hunter มา ฉันก็จะเข้าหุบเหวในฐานะ hunter ได้ใช่ไหม แน่นอน เมื่อก่อนถ้านายเข้าไปแล้วก็ถูกจับติดคุกหัวโตแน่เลย มันก็เหมือนกับการทดสอบที่นายจะต้องโน้มน้าวผู้คุมสอบว่าเลเวล1ก็เป็น hunter ได้ ฉันน่ะไม่มีข้อสงสัยในทักษะของนายอยู่แล้ว แต่ถ้านายอยากได้แบบการันตีว่าผ่านแล้วก็นะ ฉันก็ทำให้นายได้เหมือนกัน ถ้าเงินถึง ทำได้จริงๆหรอ บอกไปว่าอุปกรณ์พวกนี้ฉันหามาได้เองนะ ครับคุณหนู ถ้างั้นก็ถือว่านายติดหนี้ฉันครั้งหนึ่งแล้ว ฮ่า เฮ้กล่องข้าว นี่บ้านของพี่แม้แต่ครัวก็ยังไม่มีเลย หนูเลยได้แต่ออกไปซื้อข้าวข้างนอกมาให้นะ ตื่นไวจังนะเสี่ยวโจ แน่นอนสิคะ ก็นี่เป็นวันแรกที่หนูได้กลับมาอยู่ที่บ้านนี่นา จะให้หนูนอนอยู่บนเตียงเฉยๆได้ยังไงกัน แล้วขาล่ะเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นบ้างไหม เพราะ skill แปลงร่างตอนนี้มันเลยทำให้หนูขยับได้มากขึ้นแล้วค่ะ ยืนได้ประมาณนี้ โห ทำได้ภายในข้ามคืนเลยเหรอ หนูกลัวว่าหนูจะกลายเป็นตุ๊กตาหมี หนูก็เลยระมัดระวังมากๆ และสุดท้ายก็สามารถรวบรวมพลังมาที่ขาได้แล้ว เธอน่ะยังมีเวลาอยู่อีกเยอะแยะ ดังนั้นค่อยๆทำก็ได้นะ หนูรู้อยู่หรอกนะ หนูแค่อยากฝึกการควบคุมพลังไปในตัวก็เท่านั้นเอง หนูไม่ได้ฝืนอะไรตัวเองด้วยนะคะ ดีแล้วละค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็แล้วกันนะ เฮ้ นั่นพี่จะไปไหนนะ พอดีว่าพี่มีงานต้องทำนะ งานทำตอนสุดสัปดาห์เนี่ยนะ ชีวิตพี่นะต้องไปทำงาน แม้ว่าจะเป็นวันสุดสัปดาห์ก็เถอะนะ เขาแอบไปเจอหญิงหรือเปล่านะ มีแฟนแล้วเหรอ โอ้โห ทำไมคนถึงเยอะแยะขนาดนี้ล่ะเนี่ย นายเองก็มาสอบเป็นฮันเตอร์เหมือนกันเหรอ นายมีทีมสำรวจที่อยากจะเข้าหรือยัง